Sorry ass DJ.
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งหนุ่มสุรพจน์นะครับ ในช่อง YouTube Channel แห่งนี้นะฮะวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องแก้วมังกรนะครับประโยชน์แล้วก็ คุณค่าทางโภชนาการของแก้วมังกรมีอะไรบ้างนะฮะ แก้วมังกรมีถิ่นกำเนิดที่แถบอเมริกากลางนะฮะ แล้วก็นำมาเผยแพร่ที่ประเทศเวียดนามนะเป็นประเทศแรกทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะครับ แก้วมังกรมีประโยชน์มากมายนะฮะเป็นศูนย์รวมของวิตามินนะฮะโปรตีนแร่ธาตุต่างๆมากมายเลยกากใยต่างๆนะครับ แล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายได้ดีมากเลยทีเดียวนะฮะ ทานแก้วมังกรแล้ว นะมาป้องกันโรคภัยเข้าสู่ร่างกายนะฮะมีภูมิต้านทานที่ดีนะครับ ต่อต้านโรคภัยต่างๆนะฮะ นะครับเพราะว่า แก้วมังกรมีวิตามินนะครับวิตามินซีเป็นต้นนะครับ แล้วก็ยังลดน้ำตาลในเลือดด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานอยู่นะฮะน้ำตาลเยอะเนี่ย นะฮะแก้วมังกรลดน้ำตาลในเลือดนะครับนะมาทานได้นะครับ ป้องกัน อาการเส้นเลือดอุดตันนะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะฮะควรจะทานไว้เส้นเลือดอุดตันเนี่ยนะครับ แล้วก็ยังช่วยในการขับถ่ายได้ดีด้วยนะฮะมีกากใยนะฮะทานแก้วมังกรไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง สีแดงนะฮะสีออกขาวๆนะครับ เหมาะกับคนวัยทองอย่างเรานะครับ <laughs> นะฮะแนะนำให้ทานแก้วมังกรนะฮะ ช่วยได้ดีนะฮะ ทานแก้วมังกรบ่อยๆนะครับไม่มีผลอันตรายอะไรต่างๆในร่างกายนะฮะมีประโยชน์มากมายเลยทีเดียวนะครับ ป้องกันการเกิดโรคมะเร็งนะครับเนี่ยแก้วมังกรนะฮะ ไม่ใช่ธรรมดานะฮะแรกๆผมก็ไม่ ค่อยอยากทานเท่าไหร่เนาะแต่ทานไปทานมารู้สึกว่าดีนะครับมันก็ชินไป ละลายไขมันนะฮะลดน้ำหนักได้ดีนะฮะ นะครับสำหรับ คนที่อ้วนอยากลดน้ำหนักนะบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งนะครับ สำหรับคุณผู้หญิงนะครับอย่าลืม เลือกทานแก้วมังกรนะฮะ นะครับเป็นผลไม้บ้านๆนะฮะทานได้ง่ายนะไม่แพงนะครับสำหรับ แก้วมังกรนะฮะอย่าลืมหามาติดตู้เย็นไว้นะครับ นี่คือนะฮะสาระดีๆเกี่ยวกับแก้วมังกรนะครับ นะแล้วก็ประโยชน์ นะฮะคุณค่าทางโภชนาการนะฮะ ของแก้วมังกรก็อย่าลืมนะฮะ ถ้าไม่ชอบทานเท่าไหร่ก็ฝืนใจนิดหนึ่งนะเพราะว่ามีประโยชน์นะครับ ครับ ถ้าชอบสาระดีๆอย่างนี้ก็อย่าลืมกดติดตามทางช่องนี้ไว้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ